ตอนที่หมออ๋องยังอยู่ในตำแหน่งรองประธานสภา เราไม่เห็นโครงการไร้สาระแบบนี้ แน่ใครได้ดูคลิปนี้ของคุณกัปตันคนเนิร์ดแล้วบ้างที่พูดถึงเรื่องที่จอดรถรัฐสภาแล้วก็ความไม่สมเหตุสมผลหลายๆอย่างเปรียบเทียบง่ายๆนะทุกคนตึกสตงที่ซื้อกล้องวงจรปิดราคาสิบเท่าซื้อฝักบัวราคาสิบเท่าซื้อพรมผืนละแสนซื้อเก้าอี้ตัวละแสนแล้วซื้อของแพงอีกแบบฉ่ำๆแถมตึกอีกสามสิบชั้นนะคะ สองพันสามร้อย ล้านบาทตึกกสทช สองพันหกร้อย ล้านเนี่ยต้องบอกว่ามีลานจอดรถสองลานนะคือทำตึกจอดรถอะสองตึกนะ สองพันหกร้อย ล้านแต่นี่ค่ะ ที่จอดรถของสภานะคะจะทำประมาณ สี่พัน หรือ ห้าพัน คันไม่รู้ สี่พันหกร้อย ล้านแปลว่าอะไรแปลว่า หนึ่งที่จอดรถอะราคาหนึ่งล้านก็คือถ้าคุณขับรถราคาต่ำกว่าล้านไปเนี่ยคือที่จอดรถ แพงกว่าราคารถอีกยังไม่พอนะคะแต่แต้นโครงการหาทำอีกร่วมๆพันกว่าล้านพิพิธภัณฑ์รัฐสภาร้อยกว่าล้านนะคะเอ่อโรงหนัง สี่ดี เกือบสองร้อยล้านปรับปรุงไฟห้องสัมมนาคือไม่รู้เจ๊งไม่เจ๊งแต่ปรับปรุงไว้ก่อนศาลาแก้วที่ไม่เคยมีคนได้ใช้เลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน ห้องประชุมงบประมาณที่ปีที่ปีที่แล้วเนี่ยดิฉันก็นั่งอยู่และดิฉันเชื่อว่านั่งได้อีกหลายสิบปีแน่นอนก็อยากจะปรับปรุงใหม่นะคะอีกร้อยกว่าล้านครัวรัฐสภาห้องประชุมต่างๆสิ่งที่อยากจะบอกคือ ทุกคน เราเคยมีรองประธานที่ชื่อปฏิพัฒน์สันติพาดา และตอนที่หมออ๋องยังอยู่ในตำแหน่งรองประธานสภา เราไม่เห็นโครงการไร้สาระแบบนี้ แน่ ไม่รู้เหมือนกันว่าหมออ๋องเนี่ยเอ่อไปขวางทางน้ำนะคะไปขัดผลประโยชน์ต่างๆอะไรยังไงใครหรือเปล่า แต่ว่าก็ต้องบอกว่าวันนี้เนาะพี่อ๋องก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้ว ก็ทำให้มีโครงการเหล่านี้นะคะโผล่มา มันก็เลยทำให้ดิฉันก็เอ่อคิดถึงนะคะ ท่านรองปฏิพัฒน์ รองหมออ๋องจับใจ
ในส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็มีชื่ออยู่ในกรรมการบริหารพรรคในพรรคก้าวไกล ในปี หกสอง ด้วยนะครับหกหก ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสภาพการเป็นสสของผมก็จะสิ้นสุดเช่นเดียวกันครับ ผมแค่อยากจะบอกสุดท้ายนะครับว่าผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ทำการร่วมกับทุกท่านนะครับ และอยากจะบอกข้าราชการที่สภาแห่งนี้ทุกคนนะครับ ว่าผมเคารพแล้วก็ขอบคุณท่านจริงๆนะครับ อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะดิฉันทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าคิดถึงหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดา และดิฉันเชื่อเหลือเกินเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าหมออ๋องยังเป็นรองประธานสภาอยู่ เราจะไม่เห็นโครงการที่มันไร้สาระหรือเป็นโครงการที่สิ้นคิด ที่ คนเห็นแล้วก็ตั้งคำถามอะ แบบนี้ นะคะ ก็อยากจะบอกว่า คิดถึงหมออ๋องนะคะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ